どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるならありがとう悲しみよ。
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Gundam Breaker Mobile อีกแล้วนะครับผม หรือชื่อหนึ่งก็คือ Gundam Battle Gunpla Warfare นั่นเอง ซึ่งแน่นอนผมนะว่าช่วงนี้ก็เข้าสู่สิ้นเดือนของสิงหาคมนะ ก็คือช่วงสุดท้ายของเดือนสิงหาคมแล้วไง โอเคแน่นอนผมว่าตู้กาชาตู้ใหม่ต้องมานะ แล้วก็มาแบบไม่ธรรมดาเอง เอาละ <laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมนะ เราไปชมกันดีกว่า ไป โอเคผมนะก่อนที่จะไปเรื่องของตุ๊กชาเนี่ยเราต้องแวะเรื่องของ Second Mission ก่อนผม ซึ่งช่วงนี้ผมนะก็เป็นอีเวนต์ของการมาของ Great Evil แวงเออเดี๋ยวไม่ดี Dancing Colossus นะผม ก็คือว่ามันไม่ธรรมดานะเออ ซึ่งแน่นอนผมว่าอีเวนต์นี่จะเป็นการเคลียร์แบบ stage นะผมนะ ก็จะมีระดับ normal hard very hard super hard แล้วก็ ex super hard นั่นเองนะผมและแน่นอนผมนะ หากเราเคลียร์ normal ประมาณ ห้ารอบเนี่ยเราจะได้ชิ้นส่วนของ Great Evil ผมนะ ระดับ สาม ดาวเนี่ยประมาณ ห้า ชิ้นนะผม แล้วก็ที่สำคัญในอีเวนต์นี้ผมนะ หากเรามีชิ้นส่วนของ Strike Freedom ผมนะ แล้วก็ Infinity Justice เนี่ย ก็จะบวกโบนัสในการ drop อีก เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ผม โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย และสิ่งที่สำคัญผมนะ หากเรามีชิ้นส่วนของ Impulse Sword Impulse ผมนะ แล้วก็ตัวของ Great Evil เนี่ย ก็จะบวกโบนัสให้อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เออ ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ไม่ธรรมดาผมนะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือในอีเวนต์นี้นี่เราสามารถที่จะทำเปอร์เซ็นต์ได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เองผมนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว โอเคผมนะ เรามาดูในส่วนของ Exchange เลยคือร้านค้ากันบ้างผมนะ ซึ่งแน่นอนผมนะในหน้าแรกเนี่ยในส่วนของ part ผมนะ มันจะมีชิ้นส่วนของเกตนะผม ก็จะมีชิ้นส่วนในระดับอ่าสามดาวผมนะ แล้วในระดับห้าดาวผม อันนี้ผมก็ <laughs> ซื้อไปแล้วผมนะ ก็ก็อัพมานิดนึงนั่นเอง โอเค แล้วก็ที่สำคัญผมนะ ในนี้นี่เขาจะมีอ่าตัวของนักบินเข้ามาด้วยผมอ่าใครที่อยากสนใจนักบินห้าของ Iron Blood Orphans เนี่ย ก็สามารถหาจับจองได้ครับผมนะ ก็ส่วนตัวคือตัวละครตัวนี้ผมนะ ก็จะมี Vortex ที่โดดเด่นก็คือเรื่องของ Cross Combat ผมนะ แล้วก็ Matt Pin เองก็ถือว่าร้ายกาจอยู่นะ เออ ในส่วนของเกียร์ผม ในของไอส่วนของเกียร์เนี่ย ก็ยังคงรูปแบบเดิมเลยผมนะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผม ก็ถ้าใครเน้นสายไหนก็อัพสายนั้นก็ได้กันนะ เออ เพราะว่าหลังๆมานี่เริ่มจะแพงนะผม <laughs> แล้วก็ถัดมาผมนะในส่วนของไอเทมเนี่ยก็จะมีเรื่องของแผ่น awake ต่างๆผมนะ รวมถึงชิ้นส่วนในการโมระดับ ห้า ดาวผมนะ อันนี้รู้สึกว่าจะตามอีเวนต์มั้ง แล้วก็มีแผ่น awake ครับผม แล้วก็ awake ระดับไอ้หกดาวใช่ไหมก็โผล่มาผมนะ เออ แล้วก็ในครั้งนี้ก็จะมีตั๋วในการอัปเกรดผมนะ อ่า ก็จะมีพวก Awaken C ผมนะ O Tag ก็มีผม C on ก็มีผมนะ แล้วก็ตัวของอ่าโจมตีระยะกลางผมนะ อ่ะถ้าสนใจไหนก็ลองดูผมนะก็เมื่อกี้ก็ถนัดเรื่องของอวกาศผมนะแล้วก็เรื่องของ เอ ไอ เองอ่ะก็มีประมาณนี้ผมสุดท้ายเนี่ยก็จะมีเรื่องของสีที่เข้ามาใหม่นะเป็น base อันใหม่ผมนะก็ประมาณสี่ base นั่นเองก็จะมีสีแดงสีม่วงแล้วก็สีเขียวแล้วก็สีเหลืองของผมนะอ่าสุดท้ายก็เป็น skip trigger ผมนะเอาไว้ใช้ข้ามฉากนั่นเองประมาณนี้เลย เอาละหลังจากที่เราเลอะเทอะเรื่องของกิจกรรมมานานเนี่ยผมบอกเลยครับว่าตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตู้แคปซูลหรือตู้กาชาสักทีผมและช่วงนี้ผมนะโชไคนี่มาแรงมากผมนะซึ่งเป็นตัวละครของ Strike Freedom ผมนะแล้วก็ Infinity Justice ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยถือว่ามันไม่ธรรมดานะเออแล้วก็ก็จะมีการมาของโชไคตัวเก่าๆผมนะอย่าง Double O Laser แล้วก็ตัวของ Reborn Gundam ผมที่บอกว่ามันไม่ธรรมดาเนี่ยมันคือยังไงผมนะสำหรับสาย beam ผมนะก็คือพวกเน้นการโจมตีระยะไกลเนี่ยผมบอกเลยครับว่า Strike Freedom นี่ต้องตอบโจทย์ของพวกคุณอย่างแน่นอนผมนะเดี๋ยวเราไปดูอัตรา rate แล้วก็ skill ของเขาดีกว่านะไป ในส่วนของ drop rate นะผมนะบอกเลยครับว่าในระดับ <laughs> ห้า ดาวผมนะก็ถือว่าไม่ธรรมดาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสี่ ผมนะเออ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองเออเก็บจะลงละอ่ะแล้วก็ตัวของ Strike Freedom เนี่ยเขาจะให้ skill มาประมาณสี่ skill ผมนะแต่ที่ต้อง อ่าจับตามองผมนะก็คือในส่วนของเท้าแล้วก็ backpack เองมันคืออะไรเดี๋ยวค่อยดูผมนะอ่ะ เรามาดูที่ skill ที่หนึ่งกันก่อนผมนะอันนี้ติดมากับส่วนของ armor ผมก็คือ body นะเออติดอยู่ body ไม่ใช่ armor ผมก็เป็น skill การโจมตีนะเป็น beam shot นะผมก็จะเป็นการยิงลำแสงออกจากตัวของอ่า Strike Freedom ผมนะตรงบริเวณตรงกลางเองซึ่งพลังทำลายเนี่ยอยู่ที่ระดับ D ผมนะแล้วก็อ่าอัตรา cooldown ที่ประมาณเก้าสิบวิผมนะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างรุนแรงนะเออ skill ต่อมาผมนะอันนี้ติดอยู่กับ armor ผมนะอันนี้ติดอยู่กับแขนนั่นเองซึ่ง skill นี้เป็น beam saber แบบ Meteor ผม <laughs> ก็อันนี้เป็นการล้มร่างกับ Meteor นะผมนะเออมันจะใช้ beam sword ขนาดใหญ่แล้วก็โจมตีผมนะที่ผมเข้าใจก็ประมาณนั้นซึ่งพลังทำลายนี่อยู่ที่ระดับ B บวกผมนะแล้วก็ cooldown ไปที่สามสิบวินั่นเอง อ่ะเรามาถึง skill highlight ของเจ้าตัวนี้ผมนะก็คือในส่วนของเท้ากันก่อนผมซึ่ง skill ของเท้าเนี่ยก็เป็นการยิงปืน cannon ผมนะ railgun ที่อยู่ตรงเอวของ Strike Freedom ผมซึ่งการยิงของเขาเนี่ยหลังจากยิงไปแล้วผมนะมันจะสามารถฟื้นฟูเลือดให้กับทีมผมนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าถือว่าไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังเพิ่ม damage ของอ่าจอนโจมตี shot attack ผมนะให้กับทีมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเห็นไหมเออไม่ธรรมดานะ heal ก็ได้แล้วก็ได้ damage อีกก็ผมแล้วก็พลังทำลายผมนะอยู่ที่ระดับ A ผมนะส่วน cooldown ที่หนึ่งร้อยสิบวินั่นเองอันนี้น่าจะเป็นการเข้าฉากอยู่นะเออคิดว่าผมแล้วก็ skill สุดท้ายผมนะอันนี้ติดมากับ backpack ผมก็เป็น Hitman Mode ผมนะซึ่ง skill นี้เป็นการโจมตีแบบว่า อ่าเข้าฉากแน่นอนผมนะเพราะว่า cooldown ร้อยยี่สิบวิไงและพลังทำลายที่ระดับ B บวกผมซึ่งที่มันโดดเด่นก็คือ skill นี้ก็คล้ายๆกับอ่า skill ของ Cannon เลยผมนะ Rail Cannon เนี่ยเพราะว่าตัวนี้ผมนะหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะฟื้นฟูเลือดให้กับทีมอีกแล้วเออ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมผมมิหนำซ้ำเนี่ยยังได้ค่าของ shot attack ผมนะให้กับทีมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ธรรมดานะคืออันนี้ได้ขาหรือว่า backpack เนี่ยคุ้มแน่นอนเออบอกเลยว่าคุ้มนะผมนะสำหรับสาย beam shot นะผมประมาณนั้น เอาล่ะหลายคนฟังของ Strike Freedom แล้วรู้สึกว่าโอ้น้อยใจเหลือเกินผมนะทำไมไม่มีสายตีประชิดเลยผมอยากได้สายตีประชิดบ้างแน่นอนผมนะหากคุณชื่นชอบสายประชิดเนี่ยผมแนะนำว่า Infinity Justice เนี่ยตอบโจทย์อย่างแน่นอนผมไปดูกัน สำหรับ Infinity Justice ก็ผมนะ Infinity Justice นะผมเออชื่อมันหวานลิ้นเหลือเกิน ก็ในอัตราการ drop rate ของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกสองห้าเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่าอันนี้นี่ขิงของจริงนะเพราะว่า rate ตัวนี้นี่ไม่ธรรมดาแน่นอนผมและ skill ที่เขาให้มาเนี่ยมีอยู่ประมาณสี่ skill เช่นกันผมนะเดี๋ยวเราไปดูทีละ skill ครับว่ามีอะไรกันบ้าง ก็มาเริ่มจาก skill แรกผมนะเป็น skill ที่ติดอยู่กับอ่าส่วน body เช่นเดิมผม skill นี้เป็น skill การโจมตีนะมันจะเป็นการยิงกระสุนถั่วผมนะออกจากตัวหน้าอกนั่นเองก็ magazine อยู่ที่สี่ mag ผมนะแล้วก็พลังทำลายที่ระดับ D นั่นเองผมนะส่วน cooldown ที่ประมาณหกสิบวิครับผม skill ต่อมาผมนะอันนี้ติดในกับส่วนเท้านะเป็น skill Drive ผมก็มันเป็นการใช้อ่าร่างของ Infinity Justice เนี่ยรวมร่างกับ Meteor ผมนะซึ่งหลังจากใช้ skill นี้มันจะเป็นการโจมตีแบบ Beam Blade ไงและ skill นี้เป็น skill เข้าฉากของผมนะพลังทำลายที่ระดับ A ที่สำคัญผมนะหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยอ่ามันจะสามารถ heal เลือดให้กับทีมของเราได้ผมนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันผมแล้วก็มันจะบวก damage เรื่องของอ่า mid attack ก็ผมนะก็คือการโจมตีระยะประชิดเนี่ยให้กับทีมประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถือว่านี่คือท่าที่ไม่ธรรมดาครับผม skill ต่อมาผมนะอันนี้เป็น skill ติดกับ backpack ผมนะก็มันจะเป็นการปา backpack เนี่ยใส่ศัตรูผมนะซึ่ง skill นี้นี่ที่มันโดดเด่นก็คือพลังทำลายอยู่ที่ระดับ A ผมนะและก็เป็น skill เข้าฉากอีกเช่นกันซึ่งอ่าหลังจากใช้ผมนะผู้ใช้เนี่ยกับทีมผมนะมันจะบวกเลือดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะให้กับทีมผมโอ้ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็มีหนำซ้ำท่านี้ก็ยังสามารถที่จะเพิ่ม Attack ให้กับทีมอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Attack นี่คือ Attack ในการตีประชิดนะผมนะเพราะฉะนั้นสายประชิดเนี่ยถ้าได้ backpack หรือว่าได้ส่วนของเท้าเนี่ยคือคุ้มแน่นอนผมนะเออ สุดท้ายผมนะก็เป็น skill ที่ติดอยู่กับโล่ผมอันนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นการโจมตีผมนะเป็น beam อ่าบูมเบอแรงผมนะรู้สึกอย่างนั้นแหละซึ่งท่านี้ผมนะหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยผม <laughs> เพราะว่าพลังผมลายที่ระดับ B บวกแล้วกันนะแล้วก็ cooldown ที่สามสิบวินั่นเอง เอาละหลังจากที่เราบ่นมานะผมนะ ซึ่งฮาโลชิปที่เรามีตอนนี้เนี่ยก็คือ ห้าพัน นะผมโอ้ถือว่าเยอะนะ เพราะงั้น คือทั้งสองสายเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมชอบทำสายโจมตีประชิดผมนะ แต่ว่าในการลงบอสหรือบอสอีเวนต์เนี่ยมันจะเป็นต้องมีบิวสายโจมตีระยะไกลไงเพราะว่าไม่ให้เป็นตัวห่วงเพื่อนผมนะ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่เราสู้กับซาตานเนี่ย มันก็ต้องมีฉากขั้นสองใช่ไหมที่สายประชิดนี่คือยืนเอ๋อเลยผมนะ skill ก็ไม่ได้ผมนะ ต้องยิงไกลเท่านั้นผม เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะสุ่มทีละอย่างละตู้แล้วกันนะ อันไหนได้ก็ได้ อันไหนไม่ได้ก็ช่างมันผม จัดไป เอาละเริ่มจากสายบินกันก่อนนะ เพราะว่าอัตรา rate ที่ได้เนี่ยคือมันสูงเหลือเกิน โอเค ได้ backpack หรือขาก็ถือว่าคุ้มผมนะ จัดไป แต่ต้องบอกกันนะครับว่าเกมนี้ใน rate มันออกยากนะ เพราะงั้นอัตราการ drop เนี่ยมันจะได้ไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ จัดไป โอ้โหสี่ดาวผมเรื่อง มาลุ้นเลย ไอ้ชิ้นแรกผมนะสามดาวใจเย็นๆ ภาวนาให้มันออก backpack หรือขาผมจัดไป ไฮเนจี้ผมนะ ของดูเอลกันดั้ม อ่า ส่วนหัวผมสองดาวผมนะ อันนี้ก็สองดาวอยู่แล้ว เอ้ย เป็น จี เอ็น X ผมนะ เออ จี เอ็น ได้แหละ บาซูก้าผมนะสองดาวแล้ว ตอนนี้มีสองดาวกับสามดาวโหมา แต่ว่าไม่มีสี่ดาวนะครับผม จี เอ็น Lancer ผมมาแล้วชิ้นแรก
フリーダムは未来を守るための力なんだ。
โอ้โหไปตรงปก มันปีมอ่าพิกคอกสแมชเชอร์ผมนะ ของ เอ็กซ์ วัน Full Course เอง <laughs> ไม่ตรงปกนะ เย็นๆยังไม่หมดนะผม ยังมีโอกาสอยู่ไฮโกจี้นะครับผม เออ สามดาวผมนะ ของอ่าทีทีวันผมนะอเล็กกันเอง ผมว่าน่าจะหมดแล้วมั้ง โอ้โห สามดาวละสองดาวไม่มีละ สามมาผมนะ อยู่กับเรามานานนะผมสักครู่สอง คือไม่ได้ชิ้นใหม่ก็จริงนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ตรงปกผมนะ ก็ถือว่า อ่ะ เฟลไปแล้วกัน เอาละต่อมาเนี่ยก็คือตัวของ Infinity Justice กันบ้างผมนะ ซึ่งบอกเลยครับว่าอันนี้มันตรงสายที่เราทำมาผมนะ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ย คือผมบอกเลยผมนอก skill heal ของเพื่อนเนี่ย ผมไม่มี skill ไหนที่มันเป็น skill heal แบบโจมตีเลยนะ มัน heal แบบก็คือ heal ก็ heal ไปเลยอะประมาณนั้นผม โอเค จัดไป เอาละภาวนาขอมันออกสี่ดาวแล้วกันนะ จัดไปวัยรุ่น โอ้โหสี่ดาวคู่ผมไม่ธรรมดาบอกเลยโชว์ใครครั้งนี้ มาว่ะ มาแน่นอน อันนี้น่าจะเข้าของเรา ออก backpack นะ พอ backpack มันดูดีกว่าขาอะไรไม่รู้อะ มาสองดาวผม มาแล้วชิ้นแรก โอ้ยออกปืนนะผมห้าดาวพร้อม อุ้ย ได้ห้าดาวพร้อมนะ High Energy Beam Rifle แต่มันยังไม่ใช่ไงเออ โอ้โหสองดาวผมนะ สามดาวของโรสนะผม ขออีกสักชิ้นเถอะเออ ขาก็ได้แผกหลังก็ดี เจสตาแคนนอนผม สองดาวแล้ว ดิสเดียสนะเลดดิสเดียสเออ คอนโทร โอ้โห อย่างเงียบนะครับผมขออีกสักนิดเถอะ <laughs> เออแฮกหลังผมนะของเคฟเฟอร์ สองดาวแล้ว โอ้โห จี เอ็น Beam Rifle ผม ผมว่าน่าจะหมดแล้วนะ อ่ะโล่ของดูเอลผม โอเค เอาเป็นว่าเนี่ย เราตรงปกแล้วกันนะเออแต่ว่ามันไม่ได้ part ที่เราต้องการเนี่ยเพราะงั้น อัตราในการที่จะมีเรียกว่าไง เรียกว่า skill ที่โจมตีแล้วก็มี เอช พี เพิ่มเนี่ย <laughs> ก็ยังไม่มีเหมือนเดิมเออ โอเคผมนะไหนๆเราก็มาทั้งทีเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวชมเรื่องของบรรยากาศในอีเวนต์กันบ้างผมซึ่งอันนี้ <laughs> อันนี้ก็คือทีมที่ผมใช้นะจริงๆมันไม่ใช่เป็นทีมที่หลักหรอกเพราะว่ามันจะมีอีกทีมหนึ่งที่เราบิวเอาไว้เพื่อใช้ ในการอ่าเรียกว่าเก็บแต้มผมนะอ่า อยู่อีกด้านหนึ่งผม อ่ะประมาณนี้ผมนะซึ่งผมเอาอาวุธของเจ้า อ่า อะไรตัวของ Infinity Justice ออกผมนะถ้าอาวุธอาวุธเขาใส่เนี่ยมันน่าจะได้ประมาณ พันห้าร้อย ผมนะ พันห้าร้อยสามสิบ มันเกินอยู่แล้วผมนะแต่ว่าอันนี้เราจะไปชมด่านสถานที่ไงเพราะงั้นเอาทีมธรรมดาก็ได้ผมนะโอเคจัดไป คือจริงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะเราจะเอาตัวของเกตไปลอง skill ด้วยผมซึ่งตัวของเจ้าเกตอีวิวเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ skill ใช่ไหมแต่ผมไม่ได้เอา skill ส่วนหัวมานะเพราะว่ามันเป็นการใช้อ่า system ของ ของภาคนะผมว่าของภาคของไอโรบัตออแพนนะเอออะไรชิกิอะไรสักอย่างผมนะผมจำไม่ได้ละโอเคเดี๋ยวเอาเพื่อนไปสักคนผมนะกันตายแล้วก็เก็บ friendship point ด้วยผม ไป auto ไปเราไม่ต้อง auto ผมนะเดี๋ยวกด skill อยู่เพราะงั้นเฮ้ยผมว่าไม่ต้องเอาเพื่อนไปก็ได้ผมนะกลัวว่า มันจะซัดแล้วก็เราไม่ทันใช้ skill หมดไงเออ ไปดูอย่างนี้แหละ อ่ะนี่ก็เป็นตัวของเกตอีวิวผมนะเป็นตัวละครที่สูงมากผมนะกันพาตัวนี้ โอเคผมนะโหลดฉากไปละก็เป็นด่านของ Special Being ที่ยิงกระจกกันผมนะ ปืนของ อ่ะดู skill ที่หนึ่งกันผมนะ เป็นการโจมตีด้วย combo เท้าเองผมได้อย่างเท่เลย skill ต่อมาผมนะเป็นการไล่ลามด้วยขวานนะผมเอ้ยสวยอยู่ เอ้ยถอยไปก่อนไอ้กระดากอน เดี๋ยว skill สุดท้ายผมนะคือ skill แรกนี่แหละ เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนนะ ไม่ทันใช้อยู่ อ่ะ นี่คือ skill แรกผม โอ้โห ดูการโจมตีสกอร์เป็น combo แถมเข้าฉากด้วยผมนะ เฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย เออ ไม่ธรรมดานะ
この手で薄汚れた輩を一掃する。
skill ของของเกตยูเนี่ยมันมี skill เข้าฉากด้วยผม ถือว่าใช้ได้ เออ ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้ทำมาไม่เสียหายเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าจะไม่คุ้มผม เออ โอเคผมนะก็จบไปแล้วผมนะสำหรับรีวิวการเปิดตู้กาชาของโชไค Strike Freedom กันดั้มแล้วก็ Infinity Justice ผม เป็นยังไง เออ หลายคนอาจชื่นชอบผมนะ เพราะว่าหลังจากที่เราเกลือมาเกือบจะทั้งสัปดาห์เนี่ยเออสุดท้ายเราก็เปิดตู้ของโชไคได้สี่ดาวผม ถือว่าไม่ธรรมดานะมิหนำซ้ำครั้งนี้เรามาแบบตรงปกเลยนะ ถึงไม่ได้ ไม่ได้ชิ้นส่วนที่เราต้องการก็เถอะเออไม่เป็นไร โอเคสำหรับคนที่ต้องการจะเปิด สอง ตู้นี้ผมนะ ไม่ว่าคุณจะมีฮาโลชิปประมาณ ห้าร้อย แต้ม หรือมีเป็นแสนแสนแต้มเนี่ย ทุกครั้งที่คุณเปิดผม คุณมีโอกาสได้เสมอนะอยู่ที่ดวงไง แล้วก็ที่สำคัญที่ผมอยากจะย้ำผมนะ หากใครที่ทำสาย beam หรือสายยิงไกลเนี่ยอ่า Strike Freedom ผมนะ ต้องมีแน่นอนผมนะสอง skill ผม ขากับแพ็คหลังเนี่ยเอามาให้ได้แล้วกัน เออ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องทำสายตีประชิดผมนะ คือบูจ๋าๆเนี่ย Infector ผมก็ต้องมีของ Infinity Justice ผมนะ ไม่ว่าจะเป็น backpack หรือว่ามีขาก็ตามผมนะ ถือว่าดีจริง ๆ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้จะฝากผมนะ ก็ขอให้คนเนี่ยสนุกกับการเล่นเกม Gundam Battle Gunpla Warfare ผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผมนะ บ๊ายบายจุ๊บๆ โอ้อย่างเท่เลยผมนะ Get Evil
Right now, body song, make it nothing, body loud, tell me you feel your rhythm, forget that song, rhythm.